ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างมุมที่เกิดจากคอร์ดและ เส้นสัมผัสที่จุดสัมผัส กับมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นนะคะ ซึ่ง จากรูปนี้นะคะ ก็จะกำหนดให้ คุณครูขอขยับรูปแป๊บนึงนะคะนักเรียน จากรูปนะคะกำหนดให้ ABC เนี่ย เป็นวงกลมที่กำหนดให้ เป็นวงกลมที่ กำหนดให้ซึ่ง BC เนี่ยเป็นคอร์ด นะคะ แล้วก็ BD เนี่ยเป็นเส้นสัมผัส ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัส และคอร์ดแล้วก็ มุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น ดังนั้น เราก็ต้องแสดงว่า มุมที่เกิดจาก คอร์ดและเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสก็คือมุม CBD เนี่ย เท่ากับมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับมุมนั้นก็คือมุม BAC นั่นเองค่ะ ดังนั้น เราก็ต้องพิสูจน์ว่า มุม CBD เนี่ยนะคะเท่ากับมุม BAC นั่นเองค่ะ พิสูจน์กันเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า มุม CBD เนี่ยที่บวกกับมุม CBA ของเรานะคะ เนี่ยตรงนี้ก็คือมุมตรงนี้นะคะ มันจะได้เท่าไหร่คะนักเรียน มันจะได้ 90 องศานะคะ เนื่องจากว่า เส้นสัมผัส ของวงกลมเนี่ยนะคะ มันก็จะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลม เราได้นะคะว่ามุม CBD มุม CBD บวกกับมุม ABC นะคะ ก็จะเท่ากับ 90 องศา และก็มุมอะไรอีกคะนักเรียน แล้วก็มุม BAC บวกกับมุม ABC เท่ากับ 90 องศา เพราะว่า มุม BAC บวกกับมุม ABC แล้วก็บวกมุม ACB เนี่ยเท่ากับ 180 องศา เท่ากับ 180 องศา แล้วก็และมุม ABC และมุมอีกครั้งนึงแป๊บนึงนะคะ และมุม ACB เนี่ยก็จะเท่ากับ 90 องศา เราก็เลยได้ว่ามุม BAC บวกกับมุม ABC เนี่ยเท่ากับ 90 องศา แล้วเราก็จะได้ว่ามุม CBD นะคะ บวกกับมุม ABC ก็จะเท่ากับมุม BAC บวกกับมุม ABC เนื่องจากใช้สมบัติการถ่ายทอดนั่นเองนะคะ ดังนั้นซึ่งมุม CBD บวกกับมุม ABC ครูเขียนผิดค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้ว่ามุม C BD เนี่ยเท่ากับมุม BAC ซึ่งเราก็จะได้ว่ามุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัสและคอร์ดนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับมุมภายในส่วนโค้งของวงกลมที่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ